ขอบคุณพี่ขอบคุณมากหนู
ไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณพี่พี่มีความสุขนะ บุญคุณที่หนูไม่ลืมเลยพี่หนูนะคุณหนูไม่ลืมแล้วพี่
พี่เขามานั่งแล้วก็เขามาหาจะของานทำแต่คราวนี้คือพี่ตกงานใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพี่มากันยังไง
มารถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ค่ะแล้ว
อ๋อ มาจากไหน
บางนาครับ
ตอนแรกไปเริ่มต้นที่ตรงกระทรวงแรงงานแล้วขอให้เจ้าหน้าที่เขาอะเปิดแมปให้หน่อย
ตอนแรก เขาเปิดเน็ตให้ดู เปิดที่อยู่ให้ดูว่าเราจะ
ว่าอยู่ตรงไหนเขาก็เขียนทางเขามา
มา
อ๋อ พี่มาของมามอเตอร์ไซค์คือพี่อะมามอเตอร์ไซค์แล้วพี่มานั่งรอหนูตรงนี้เหรอพี่มานั่งรอจะเจอหนูใช่ไหม
เมื่อกี้
พี่รู้จักหนู
รู้จักค่ะเพราะเมื่อก่อนอะเคยส่งของแล้วเจอน้องคนผู้หญิงที่อวบๆหน่อยอะค่ะที่ว่าจะคอยเดินตามก็เลยถาม เต็มตอนแรกก็มานั่งตรงนี้เขาบอกว่าร้องไห้กับแฟนว่า ยังไม่ถึงนาทีสุดท้ายขออนุญาตขอแบบคุยกับได้ไหมไม่จะไม่ขอความช่วยเหลือใครเป็นเงินทองขอไม่ขอเอาแรงอะแลก ขอช่วยขอทำงานอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้ลูกไม่ต้องนอนข้างถนนอะ
เพื่อให้ได้
คือไม่ พี่อยากจะทำงานแบบ
งานอะไรก็ได้ให้ล้างห้องน้ำให้อะไรทุกอย่างทำได้หมดอะ
อืมคือแล้วพี่ขี่มอไซค์กันมาสามคนพ่อแม่ลูกแล้วพี่นอนไหน
เมื่อคืนนอนวัดสวนแก้ว
อ๋อนอนวัดสวนแก้ว
ใช่
แล้วพี่นอนที่วัดมากี่คืนแล้ว
คืนเดียว
คืนเดียว
คืนเดียวเพิ่งโดนล็อกห้อง
โดนล็อกห้องมัน
เคยร้องห้องมาสองคืนแล้ว
สองคืนแล้ว
บอกเขาตัดไฟ
ตัดไฟ
เอาพูดตรงๆอ่ะพี่ตุ๊กเหมือนหนุ่มหน้าด้านก็แอบขึ้นไปนอนแล้วก็มานั่งโบกยุงให้ลูกอ่ะ
ไม่มีไฟไม่มีน้ำ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจไปทำงานหางานก็หน่อยช่วงนั้นหางาน มันก็ไม่ได้
พี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ไปจ่ายค่าห้อง
เราคุยกันตกลงว่าเราอยากจะหางานทำเนี่ยเพื่อสักอาทิตย์นึงอ่ะถ้าเรามีตังค์สัก3,000เนี่ยเราจะไปเช่าห้องอยู่1,000 กว่าบาทอีกพันที่เหลือเนี่ยเราจะไปทำสมัครงานที่ทำเป็นเงินเดือนก็ได้ขอให้มีทุนได้ให้ลูก
ให้สามารถผ่านพ้นชีวิตช่วงนี้ไปได้
แต่
ใช่
ขอแค่งานแต่พอสิ่งที่ท้อคือ
มันไม่ไปแล้วมันไปถึงไปไม่ได้
อายุเยอะ เป็นคนไทย
เพราะเราเป็นคนไทย เพราะว่าคนไทยเก่งนะแต่ผมไม่เลือกงาน
อืม
ผมทำอะไรก็ได้ ขอให้ผมได้ทำอ่ะ ผมขอเอาแรงผมมาแลกผมไม่ได้มาขอเขา แต่ผมขอเอาแรงผมมาค่าแรก
มันล้มไปแล้วอะไม่ได้อยากให้ชีวิตล้มแบบเนี้ย แบบ มันเหมือนกำลังจะบีบตัวเองแบบเอาไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยอยาก ไม่รู้ว่า ขอโทษที่ร้องไห้ขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่เอาตังค์มา3,000ให้พี่เขาพี่เขา ต้องใช้ตังค์ พี่ทำงานให้ทำอะไรดีให้พี่เขาทำอะไรดี
ผมขับรถยนต์ได้ แบกของหนักได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้
ทำอาหารได้ทำขนมได้เรื่องภาษาได้อะไรได้แต่แบบไม่มีโอกาสใครให้ทำงานเลยอะ
แฟนผมมีทักษะของภาษาอังกฤษ
อืม
ยอมรับว่าปีที่ผ่านมาหมดกับรักษาพ่อแล้วก็รักษาตัวเองที่เป็นมะเร็ง แต่ไม่ท้อเรื่องโรคอะยังไงมันก็ต้องตายไม่ตายด้วยมะเร็งรถก็ชนตายได้
แต่หนูเห็นพี่แบบว่าตัวซีดจังเลยอะ
มันสั่นแล้วอะคือมองหน้าเด็กอะแล้วพี่จะ การที่เด็กถามหนูว่ามีงานให้หนูทำไหมแม่
อันนี้ 3,000 ค่าจ้างให้ค่าจ้าง1 อาทิตย์ 3,000
ให้ทำงานก่อนได้ไหมก็ยังไม่เอาก็ได้
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ผมขอทำงานผมขอทำงาน
ขอทำงาน
แล้วพี่ทำงานแล้วพี่จะนอนที่ไหนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้หนูจ้างพี่วันเดียวทำงาน 3,000 จ้าง วันเดียวทำวันนี้แหละพอเสร็จกลับบ้านได้เลย
มันดูแบบ
มันไม่เอา
ไม่หนูไม่เป็นคืออยากจะช่วยคือไม่เป็นไร
ตัวมัน
อยากจะช่วยคืออยากจะช่วยจริงๆเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเก็บร้านล้างจานกวาดพื้นขัดพื้นเพราะว่าวันนี้หนูต้องทำ big cleaning อยู่แล้วเพราะว่ามันตรงกับวันอาทิตย์หนู ขอใช้เงินในการซื้อแรงของพี่อันนี้หนูไม่ได้ให้พี่ฟรีๆแต่หนูขอซื้อแรงงานพี่ก็แล้วกัน 3,000 แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่ช่วยน้องเก็บกวาดนะพี่นะเอาวันเดียวพอไม่เป็นไรเอาวันเดียวหนูให้ค่าแรง 3,000 ร้านหนูจะปิดตอน 5 โมงเย็นแล้วก็เดี๋ยว 5 โมงแล้วเราเคลียร์แล้วเราจะทำ big cleaning กันพี่ช่วยหนูทำ big cleaning กวาด แล้วก็ขัดพื้นล้างพื้นหนูซื้อแรง 3,000 อันนี้หนูไม่ได้ให้เพราะว่าให้ฟรีๆแต่พี่ใช้แรงแค่แรกแต่หนูไม่ต้องการถึงอาทิตย์ทำวันเดียวพอแล้วช่วยกันมันอดไม่ได้หรอกที่จะต้องช่วยมันอดไม่ได้พี่ เก็บไว้เนาะพี่เนาะ ช่วยกันไปถ้าเงิน 3,000 นี้มันช่วยพี่ได้หนูก็ยินดีหนูยินดีมากๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปหาพี่แมว
พี่
ไม่ เอาพี่
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณพี่ขอบคุณ ขอบคุณพี่ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่ขอบสงสารลูก พี่ขอบคุณพี่ขอบคุณนะ ลูกขอให้พี่เจริญเจริญลูกขอบคุณจริงๆบุญคุณที่หนูไม่ลืมเลยพี่หนูนะคุณหนูไม่ลืมแล้วพี่
ไม่เป็นไร
ใจ
ดูถ้าหนูจะไม่ลืมในชาตินี้นะหนูจะกลับมาช่วยเหลือทุกอย่างหนูขอบคุณจริงๆพี่หนูขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
หนูขอบคุณขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริง
มันต้องช่วยแหละ
หนูขอบคุณมากที่ทำให้ลูกหนู ขอบคุณจริงๆหนูขอบคุณ
ช่วยกัน พอจะช่วยได้ หนูก็ช่วยกันนะพี่นะไม่ต้องร้องละ
หนูขอบคุณ ชีวิตที่หนูจะไม่ลืมแล้วหนูจะไม่แค่ชีวิตหนูจะไม่ต้องตกต่ำอย่างนี้อีกแล้วหนูขอบคุณแม่
พี่กุลไปเอามาอีก 2,000 ให้พี่เขาไปทำทุนไป
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาพี่ผมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอามาอีก 2,000 ให้พี่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เขาทำทุน
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาพี่ผมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
พี่ผมไม่เอาแล้ว
แค่นี้หนูขอบคุณมากแล้วหนู
ผมแค่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรช่วยกันมันก็อดไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรพี่
วันนี้หนูจะทำงานให้เต็มที่เลย ช่วยหนูทุกอย่างหนูจะทำให้เต็มที่เลย
พี่เหมือนพี่จะไม่สบายด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเพื่อลูกหนูได้หมดทุกอย่างเพื่อลูกหนูได้หมดทุกอย่าง
เหมือนพี่แกตัวเหลืองอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ไหมพี่ไม่สบาย
มันไม่ตายด้วยโรคมันก็จะทุกอย่างแต่หนูไม่เคยตกต่ำขนาดนี้หนูจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เลยหนูทำตอนนี้เลยอ่ะ
พาน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวไปอ้อมไปเหมือนพี่ตัวเหลืองอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่อายุเท่าไหร่
43แล้วค่ะ
อ๋อ43พี่เอ็มให้พี่เขาพาพี่เขาไปเดี๋ยวพี่เขาจะช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ไม่เป็นไรนะพี่นะช่วยกันเดี๋ยวพี่เขาช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้แล้วพี่เขาจะช่วยล้างพื้นแล้วพี่เอ็มดูแลพี่เขาด้วยนะพี่เอ็มดูแลพี่เขาด้วยนะพี่เอ็มพาน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวไป ไปลูกไปกินก๋วยเตี๋ยวไป ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน